ทุกคนคูณ2อีก10วิ คูณ2อีก10วิทุกคน
คูณ 2อีก8วิ7
อ๋อเรามีนวมเรามีนวมเรามีนวม
อุ้ยมีนวมมอนวมมอนวมมีหมัดมีหมัดทุกคน
Thank you นะคะ
ไปครับทุกคนสู้สู้
ปล่อยหมัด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 อู้ต่อเวลาต่อเวลา
Thank you, no money.
Thank you.
หมัดมาเวลามา
อุ้ยอุ้ยเขานำไปแล้วเขานำไปแล้ว
Ôi ôi.
J Power, hi, Gamin,
Chí chóe ra.
come
Đấy, mọi người
ไม่ชอบอัน
Thailand.
cũng học được
นี้
Very,
nhiều thứ tiếng
พี่
very
phết đấy đây.
นัทขอบคุณค่ะพี่นัทขอบคุณค่ะ
good, good, good.
ไปครับ ทุกคน tap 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 นวม
Ôi dồi ôi, mạnh dữ gì?
Hey, J Power, J Power, J Power, you, if you come, ไม่ทุกคน my FC very, very top. Very วันนี้คนเยอะมาก People เยอะมาก Why don't come? I say many times. โอ้เพขอบคุณค่ะ thank you นะคะ
Ừ.
When come มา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 
คนไป
ทำไมฉันดูเหมือนง่อยๆอ่ะ
come อร่อยอร่อย
อ่า
Lady
ส้มตำส้มตำอร่อย
คนมาใช่ไหม
Tanka.
หิว
Lady, Lady Tanka.
My brother ส้มตำยังค่ะส้มตำ
ทุกคนฝากกดใจส้มด้วยค่ะฝากกดใจส้มด้วยครับ
วันนี้กินข้าวมื้อเดียวเอง
ฮ่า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 
1 นาทีสุดท้ายครับ
Cannot รสชาติ
อ๋อ คนไปรับน้องประมาณ 400-500 คน
ทุกคนฝากกดใจส้มด้วยครับ
อ๋อ น้องบอกว่าคนเยอะ
โอ้เยอะ
รสชาติ
มาก
มาก
don't know very อร่อย
คุณปิ่นสวัสดีครับ ขอบคุณครับ
My J Power
เหรียญใกล้หมดไม่เป็นไรเลยพี่นัท is okay ครับ
ส้มตำ
อุ้ยฝั่งนู้นมี
ไม่เป็นไรเลยพี่นัท
รสชาติ
นวมทุกคนมีค้อนไหม
ขอบคุณมากครับ
โอ้สู้สู้
มีค้อนไหมมีค้อนไหม มีค้อนไหมมี
พี่ตั้มอัดหน้าจอให้หน่อยนะครับ
Không dám là luôn ý.
ขอบ คุณค่ะ กลัว
Không dám làm, không dám gì luôn ý.
40 วิสุดท้ายครับ
พี่ตั้มอัดหน้าจอให้หน่อยนะครับ
อุ้ยเรามีนวม เรามีนวม
อร่อย
พี่หน่อยสวัสดีครับ
พี่ตั้มอัดหน้าจอให้หน่อยนะครับ
Trời, ai cũng mạnh.
สวัสดีครับ พี่เดจี
<laughs>
ทุกคนฝากขอใจส้มให้ด้วยนะครับ
ชิโตล่าสวัสดีครับ ชิโตล่าหวานสวัสดีครับ
Nhiều nha anh.
ตับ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 
Strong มาก
โอ้ my god
พี่นัทขอบคุณครับ
โอ้ยพี่เต้ยขอบคุณครับ ติดด้วย
อุ้ยต่อเวลาต่อเวลาต่อเวลา
Trời ơi.
โอ้ยเขาต่อเวลาทุกคน 15 วินาทีสุดท้ายครับทุกคน
เขาต่อเวลาเขาต่อเวลา
ขอบคุณจ้า thank you นะคะทุก คน
ทุกคน 12
Thank you, no
ขอบคุณ
วิอีก10
money.
ครับขอบคุณครับ
วิอีก10 วิอีก10วิ
น้ำมันนี่
7 6 5 4
No money,
ว้าว
ยินดีครับพี่อรยายินดีครับ
trời ơi. Rồi, bom mạnh dữ trời ơi, trời ơi.
ว้า
Oh my god.
ว
ว้าว very strong.
ขอบคุณครับพี่เต้ย
Thank you นะคะทุกคน
ขอบคุณครับพี่เจขอบคุณครับพี่เอ
À đủ.
all
ขอบคุณครับพี่หน่อยขอบคุณครับพี่
FL ขอบคุณค่ะ
No money á đủ chứ.
ชายา พี่ขวัญพี่ซันด้า
잠깐만 잠깐만
เอ้ยน้องมะนาวสวัสดีค่ะ
เพสวัส ดี thank you อาร์เทมิส J Power thank you MCK Tato thank you นะคะขอบคุณค่ะ
แล้ว
ขอบคุณค่ะพี่จีที
ว้า
ขอบคุณค่ะ Thank you everyone.
พี่จีทีขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะพี่จีทีขอบคุณพี่นัทค่ะ
ขอบคุณครับพี่ปิ่นขอบคุณครับ
So strong.
ขอบคุณพี่การค่ะขอบคุณ
Bán luôn đi luôn vãi đạn.
พี่กิงโกะครั
Em còn không nhìn thấy người ta bắn cái gì ấy chứ.
บ ว้าว
สวัสดีค่ะมะนาวสวัสดีค่ะ
โอ้ โห
ขอบคุณครับ
พรุ่งนี้มีนายบ็อกซ์ไทยแลนด์นะ พรุ่งนี้มีนายบ็อกซ์นะเผื่อแบบอยากมาจอย
Thank you.
ขอบคุณ
So strong.
พี่จีทีพี่นัทพี่กันนะคะ พี่กิงโกะคุณวราวุธคุณ SRD คุณเป้คุณ แอบแฟนมาจุ่มให้เรียก มูจู้เคกอนขอบคุณครับ
เมทัลสตอมสวัสดีครับ อ่ะโอเค
아,
โอ้ my god
ไปทุกคน
ทุกคนพา
1010 ค่ะ
สบายสบายนะ
อะไรอ่ะ
ว่าจะ
ครับ
อะไรอ่ะ What is that? อ๋อ
อันนี้
อ๋อฟรุต
fruit fruit
ค่ะ
อ่า
โอ้ watermelon 잠깐만, 잠깐만, watermelon.
เออดูชื่นใจจังเลยอ่ะเรา ว่าเราหิวแล้วอ่ะ
Cảm ơn anh ạ.
หุยอยากกินอ่ะ
<laughs>
อยากกินอ่ะ พี่เทียนอยากกินแตงโม
เออ เออมันชุ่มคอดีเนาะ
โอ้ I love watermelon,
ชื่นใจ อืม
one of my favorite เลย
อืม
Yes, watermelon, watermelon.
อร่อยมาก
Watermelon แตงโม
อืม
Yes, my favorite, my favorite.
มะละกอ hungry are you hungry มะละกอ
So hungry.
<laughs> แล้วก็บอกว่าก็หังหิวเหมือนกัน
ชอบมาก โอ้ยอยากกินอ่ะ
Me too โอ้ สวัสดีครับพี่วัฒนาสวัสดีครับ
เอาจริงๆผลไม้ไทย
Alo.
ทุกคนฝากเข้าใจด้วยนะครับ
สวยสุดแล้วรู้ป่ะ ผลไม้ที่ประเทศไทย
In hotel, in hotel.
บ้านเราอุดมสมบูรณ์แล้วเนาะกินแล้วชื่นใจบ้านเราอ่ะ
ผลไม้ใช่ผลไม้ที่ไทยอ่ะคือสวยสุดแล้ว
Mọi người nhấp tay vào màn hình giúp em với.
มาดูแบบซูเปอร์ผลไม้ที่นี่นะคือแบบ
อืม สวัสดีครับพี่ทอมสวัสดีครับ
ช้ำแล้วช้ำอีกช้ำเลือดช้ำหนอง
อืม
โอ้โอ
พี่อาจีขอบคุณครับ
ทุกคนฝากขอจอครับฝากขอจอครับฝากขอจอครับ
อ๋อ มาแล้วมา แล้วมาแล้วขอบคุณครับพี่อาจี
Oh my god.
โอ้ my god
ขอบคุณครับ
Anh ơi.
ทุกคนฝากขอจอครับฝากขอ
Anh ơi.
สวัสดีครับพี่อาจีขอบคุณนะครับน้องมะนาวขอบคุณค่ะ
จอครับฝากขอจอเอาอยู่อยู่ก็ตึง
Cảm ơn anh, trời ơi anh ơi. Dữ gì?
หลังแบบแห้งมากเลยเนี่ย
อุ้ยขอบคุณค่ะน้อง จ๋า
Ước gì anh thả lúc nhân đôi.
สวัสดีคุณ โบครับ
Ước gì anh thả lúc nó nhân đôi cho Nana.
สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับ อู้พี่เต้ยขอบคุณครับ
Sao trời ngoài nắng dữ vậy ta?
สวัสดีครับพี่เต้ย พี่สุนิสาขอบคุณครับ
ใช่เพราะว่ามันหนาว มันก็เลยไม่ค่อย มีผลไม้
speed challenge มาแล้วนะครับทุกคนจ๋า
ทุกคนเดี๋ยวจะคูณสองอะครับ
Anh Tuấn rồi.
เดี๋ยวจะคูณสอง
ขอบคุณครับขอบคุณครับโอ้64คนพอไหมพอไหม
64 คน ทุกคน
ดอกกุหลาบคนละหนึ่งนะครับห้องผมห้องน้องบูมนะครับ challenge นะครับเราจะได้คูณกันเยอะๆนะครับทุกคน
ห้องบูมห้องพี่เทียนนะครับกุหลาบคนละดอกนะครับทุกคนเตรียมกุหลาบคนละดอกครับ
Let's go
โอ้แบ็คบัง
ขอบคุณ
thank you ทุกคนกุหลาบคนละดอกครับ 64คนครับ
ปิ้ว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 เจ๊กิฟสวัสดีค่ะ
Bông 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 mọi người.
พี่กันขอบคุณครับพี่เจขอบคุณครับ
โอ้นี่ไฮ
ปิ้วพี่อนินขอบคุณครับ อุ้ยอุ้ยเก่งมากเก่งมากทุกคนครึ่งทางแล้วเกินครึ่งทางแล้วทุกคนไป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 
เก่งมากเก่งมากทุกคน อีก14คน
ขอบคุณครับพี่จีทีพี่มะนาวน้องมะนาวพี่เจขอบคุณครับพี่ขวัญขอบคุณครับ
ไปไปไป ทุกคนอีก8 คนไปไป
let's go let's go
Để
ทุกคนอีก 4
สี่
em lên kiếm nhà.
คน 4คน
คนสี่คนสวยมาก สามคนสามคน
3 คน3 คน2 คน2 คน
พี่แทงสวัสดีครับสองคนหนึ่งคนหนึ่งคนโอเคสุดยอด จู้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  พี่พิกโกโลสวัสดีครับคูณสองนะครับทุกคนตอนนี้ทุกๆคะแนนคูณสองเลยนะ ครับ
Thank you no money.
ไปกันเลย let's go
<laughs> Mọi người double.
ใช่ครับพี่สนุก สนุกกันใช่
ทุกคนช่วยด้วยทุกคน
พี่เจขอบคุณ ขอบคุณครับพี่เจขอบคุณครับ
Cảm ơn Tép.
โอ้ยมีนวมด้วย Listener welcome สวัสดีครับ
พี่กิงโกะขอบคุณนวมครับพี่กันขอบคุณ
เพลงน่ารักจัง
You Noni.
นวมครับ โอ้ยพี่กันขอบคุณครับ
คุณนานาขอบคุณครับน้องมะนาวขอบคุณค่ะมาแล้วไปแล้วไปแล้วไปแล้วมีนวมมีนวม
พี่กันขอบคุณครับ พี่กิงโกะขอบคุณครับ
มีนวมมีนวม
ขอบคุณครับ
ขอบคุณ ค่ะทุกคน
Bên kia lên dữ trời.
ขอบคุณครับอุ้ยติดนวมหมดเลยอ่ะดีจังเลยอ่ะ ไออาบยาพิษที่พี่กันให้หนู
นวมนวมนวม
Hello siêu
ลงไปใน
นวมนวม
quậy.
อาบยาพิษอ่ะ โอ
Hello Minh Bán
โอ้ยคะแนน
้
Xu ạ.
สูสีมากคะแนนสูสีมากทุกคนนวมอีก25วินาทีค่ะ พี่มูจูขอบคุณครับ
Liệu
ขอบคุณครับพี่มูจู รอยัลอาฟี่ขอบคุณครับ
เฮ้ยพี่นัท พี่นัทขอบคุณค่ะ
ครับ
ว้าว
นวมอีก5วินาทีครับ
CV
กามินไลฟ์ไทยจิงโต ค่ะ
ช่วยด้วยทุกคนทุกคนช่วยด้วย
สวัสดีหนูดีครับขอบคุณครับขอบคุณเข้าใจนะครับ
Chết rồi, nhà bạn bên Hàn Quốc bạn ấy
เพลง น่ารักอ่ะอยากได้ซาวแบบเนี้ย
Nhà bạn nghỉ chơi rồi.
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณพี่ๆ
ขอบคุณค่ะ
พี่วิสายุขอบคุณค่ะ
ที่ข้ามมาจากฝั่งน้องช่วยเคาะใจด้วยนะครับขอบคุณนะครับ
Thank you นะคะ
Bên gì bom mạnh dữ vậy trời?
ฝากกดใจส้มด้วยนะครับ นายเคสนะโอเคครับ ฝากกดใจส้มด้วยนะคะ
อันนี้น่าจะเพลงจากห้อง น้องมะละกอแน่เลยใช่ไหม เฮ้ยเรามีนวม
มะละกอไม่ได้ตั้ง ใจ
We have more booster. We have more booster.
Trời ơi, gì nữa vậy?
โร ลลี่สนุกไหมคะ
Bên kia hơn 50k.